ค่ะมาพบกับฉันซาลวงนะคะก็จะมา
เออ
ระบายสีพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ก็
เออ
ผมเนี่ยเราก็ระบายไป
เออ
อย่างที่คลิปเมื่อก่อนนะคะ ที่เรา
มันโด่งดีนั่นล่ะ
สอนทำ
เอามากับหวยอ่ะหมังหวยกับบะเวอ่ะ
นี่อย่างนี้นะ เสร็จแล้วก็จะเว้นสีขาวไว้นิดนึงเพื่อเป็น
เออ เออ
หงอกของท่านนะ ต่อไปนะคะก็จะมา
เออ
ระบายส่วนเออไหนดีเนคไทดีกว่าเนคไทสีน้ำเงินเข้มนะคะ สีน้ำเงินเข้มอันนี้ละกัน
เออ
สีเล็กมาก
เออ
เดียวเอง
มันหง เจ้าเจ้าเจ้า
เข้มมากอะ่ะ ก็ดีนะต่อไปค่ะ
มาเมื่อใดวะ
เสื้อของท่านนะมีสีดำแต่ก็จะ
จะมา จะเอาใดเอา
เปลี่ยนให้เสื้อสีท่านอะ
เอาหกควายเจวะ
เปลี่ยนสีเดี๋ยวเป็น
ว่า
เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บ
ยุ่งอ่ะยุ่งอ่ะ
นี่อย่างนี้นะ เราก็จะมาระบาย
เนี่ยนะ
ระบายสีเนื้อนะคะสีเนื้ออ่อนๆแบบนี้นะ
ป้ารัตนา มาถามหาลูกควายว่ะ
อืมบอกเขา
มือไม่สั่นด้วยอ่ะตั้งกล้องอย่างเงี้ยดีมากเลยอ่ะ
มีสองกิโลว่ะเอากิโลเดียวว่ะมีให้กินด้วยคนว่ะเฮ้ยไม่ไรอยู่
เฮ้ยมันดำนิดนึงอ่ะมันไม่ดำแล้ว
ไม่อย่างวะ บอกบอกเขาลืมไปไหนเว้ยวะ
มันดำอ่ะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามัน
เอาหกก็ได้
ดำมาก
เฮ้ย
เอาหกก็ได้ก่อน
หกมีสองโลอ่ะ
เดี๋ยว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  ต่อไปนะคะก็จะมาระบายเสื้อของท่านนะคะ
ก็ไม่บอกคนบอก
เสื้อของท่านนะคะก็จะใช้สีเดียวกับผมนะคะ
คือจะได้เอ้ ย ลา
แต่อันนี้จะไม่ใช่สีเดียวกันนะ ก็จะสีเข้มมากกว่า
ไอ้เป็นคน เอานะคุณเมียมันจ่ายอยู่นะ
อืม
การ
จ้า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 
เออ
อืม
เอาเมียตัดเอาเลย
นี่นะคะจะเป็นสีน้ำตาลประมาณนี้เลย
ฉีกแล้วหมวยให้เอารอปลาอย่าเห็นมันเป็นงั้นน่ะยืดมันตั้งไอ้ข้อหัก
อืมก็ยังเข้าเลือกแก่เลือกว่า
รู้จะหักแล้ว
ก็เข้าหน่อยเดียวเอากะ
นี่นะคะ อาจจะได้ยินเสียงอะไรต้องขออภัยด้วย ก็เดี๋ยวไประบายเสื้อของท่านก่อนนะคะ ระบายจริงๆนะ เดี๋ยวเราไประบายกันนะคะ